สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมพาพี่ๆมารับชมเจ้า Triumph Street Triple 765 RS นะครับคันนี้เป็นตัว RS นะครับ ตัวรถนะครับเป็นสีเหลืองนะคะตัวรถสีเหลืองแฟริ่งชุด แข็งรถใหม่ๆเลยนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถผลิตคศ 2023 นะครับผลิตปี 2023 นะครับ จะออกศูนย์ปี 2024 นะครับรถมือเดียวนะครับกุญแจครบนะครับ book service ครบนะครับ ก็คือของแต่งผมให้ไปประมาณนี้เลยของแต่งติดรถไม่มีถอดสักชิ้นนะครับผม ก็รายละเอียดนะครับคันนี้นะครับเป็นชิวหน้าแต่งนะครับ ชิวหน้าเป็นชิวแต่งนะแล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำนะครับ ท่อนะครับท่อเป็นท่อของท่อ Zard นะครับเป็น full นะครับตั้งแต่คอถึงปลายเลยนะฮะแล้วก็มีกันรอยถังนะครับผมแล้วก็ตูดมดนะครับเบาะเดิมเรามีให้นะครับผม รถสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อสดลดให้อีกนะครับหรือว่าถ้าจัดไฟแนนซ์นะครับคันนี้ก็ใช้เงินดาวน์หน่อยนะครับประมาณ 73,900 นะครับผ่อนอยู่ที่ 7,200 บาทต่องวดนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นะครับอ๋อลืมมีการสะบัดนะฮะของมาติสนะครับพร้อมขา ของแท้นะครับของแท้ เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับไมล์นะครับ 4,065 กิโลเท่านั้นนะครับรถมือเดียวเจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถเข้ามาดูเข้ามาชมได้ที่ซอยลาดพร้าว 71 นะกรุงเทพมหานครนะครับร้านของเรานะครับก็ สามารถนัดวันเวลาเข้ามาดูกันได้นะครับผมย้ำอีกทีนะครับคันนี้เป็น Street Triple 765 RS นะครับผม ราคาอยู่ 379,000 บาทดาวเริ่มต้นที่ 73,900 บาทผ่อนอยู่ที่ 7,200 บาทนะครับขอพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0979580058 นะครับผมเซลล์หยกนะครับยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านนะครับ รถทางร้านเรานะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะครับก็ เรื่องตัวรถทางร้านมีประกันเครื่องให้ 1 เดือนนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถ ออกจากศูนย์ปี 24 นะครับ ก็ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้า Triumph น่าจะเป็น warranty ศูนย์น่าจะ 2 หรือ 3 ปีนี่แหละ ผมจำไม่ได้ ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ สามารถ เข้ามาดูเข้ามาชมได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์เมื่อกี้เลย 0979580058 นะครับ หรือ add ไลน์ได้ที่เบอร์ 0979580058 เช่นกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ขอตัวลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ